ใช่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ต้องเปลี่ยนแอร์แล้วแหละถ้าได้มาเฮ็ดงานเนี่ย
เนาะ
ใช่
นี่ที่รักเขาจะให้ดูชุดแต่งงานเรานะ
อ๋อฮะ
เนี่ยชุดสีขาวเนี่ยสวยมากเลยที่รัก
โอ้สวยนะต้องใส่ตอนตอนเย็นนะแบบ
อืม
แล้วแสงมันสะท้อนอ่ะมันจะสวย
แบบ
ใช่
สวยมากอู้ฟู่อ่ะ
มันแปลว่าอย่างว่าอูฟูเนี่ย
ชุดเป็นฟู
อ๋อฟูปะคิดว่าที่รัก
อืม เรามีช่างถ่ายรูปอยู่ นี่ตัวเองดูดูธีมงานเราจะจัดงานแบบเป็นซุ้มดอกไม้แบบนี้เลยนะ
ซุ้มดอกไม้เราจะใส่เสื้อสีดำกันเหรอโอ้หยอกหยอกอีปอบ
อืม ตัวเองก็ว่าวไปเนาะ
หิวหรือยังครับ
หิวน้ำตัวเองเขาบอกตัวเองว่าเขาหิวน้ำเรามาร้านกาแฟก็ต้องกินกาแฟ
อ่าฮะโอเคโอเค
อืม
เออ หำ หำ หัวท้องท้องอ่ะ มามา รับออเดอร์หน่อยหำเร็วเร็วเร็ว
เมนูครับ
รู้ รู้อยู่ เชิญ
เอ้าบูน
เอ้า แนท
ทำไมถึงได้มายืนอยู่ตรงนี้เป็นพนักงานที่นี่เหรอ
เอ้า ที่รัก รู้จักอยู่เหรอ
เคยรู้จักกันอยู่ละค่ะ เมื่อก่อนอ่ะเราเคยคบกัน แต่เลิกกันมาหลายปีแล้วแหละ อยู่ด้วยกันแล้วแบบไม่มีชีวิตที่ดีอ่ะลำบาก เขาก็จอกอ่ะ
มันหาเสื้อที่รัก ว่าที่รักจะเคยคบกับ คนหน้าตาแบบคิดตะลุยแบบเนี้ย แถมยังเห็นงานอยู่ร้านกระจอกง่อยๆแบบนี้อีกอะ เสียสัตว์เกิดอะที่รัก
ไม่บุญ เราก็เลิกกันมาตั้งนานแล้วนะเธอยังไม่มีชีวิตที่มันดีขึ้นกว่านี้อีกเหรอ ยังมาทำงานเป็นพนักงานกระจอกกระจอกเนี่ยนะ
เสียสัตว์เกิดป่ะที่รัก
ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าจะโง่คบกับคนแบบนี้ได้ แย่เนาะ บูน ฉันจะแนะนำอะไรดีๆให้เธอได้ฟังนะ เนี่ยแฟนใหม่ของฉัน เรากำลังจะแต่งงานกัน และเขาอะก็ได้ทำงานบริษัทดีๆ ตำแหน่งก็สูง เงินเดือนก็เยอะ ชีวิตเนี่ยมีแต่อะไรดีๆและเนี่ย อีกไม่นานนะแฟนของฉันก็จะได้มาเป็นผู้จัดการร้านที่นี่มาเป็นหัวหน้าเธอ
เอาล่ะที่รักพอแล้วไป ไปเอาเอ่อ กาแฟกาแฟดำเนอะหูจักอยู่บ่ black coffee นะ
รู้จักครับ
อ่าโอเคแล้วก็น้ำปลาน้ำแก้วนึง
ครับ
ไปฟ้าไป
ขอขอโทษนะครับ
ไปเถอะไอ้หำเถอะ แอคอาร์ตนี่หว่า
เธอ
ครับ
เขาไม่ชอบขี้หน้ามันเลยอะไม่อยากเจออะ
โอ้นี่เป็นยากอย่างที่รักจังน้อยเขาว่าเป็นผู้จัดการร้านยี่นี่นะ เขาสิไล่มันออกอะโดยข้อหายังฮู้ปะ
อะไรละจ๊ะ
ข้อหาแบบหน้าตาหน้าตามันบ่เอิ้นบ่รับแขกอะหน้าตาแบบชนบทอะ <laughs> หน้าตาแบบก็ขั้นกันดารนะแบบ บ่เรียกลูกค้านะก็เลยแบบ <laughs> แบบ กูไล่มึงออกเพราะมึงหน้าตาแบบไม่ผ่านเกณฑ์
เขาโชคดีจังได้ที่รักมาเป็นแฟนเนี่ย
ข้าก็ถือเลขรางวัลที่หนึ่งน้อง โอ้แย่แย่แย่
ขออนุญาตเสิร์ฟครับ
เชิญ
อันนี้ กาแฟดำ
กาแฟแก้วเดียว หูมีไหม หำ มีหูไหม มีหูใส่คาง
ครั้งเดียวครับ
โอ้ กาแฟแก้วเดียวมึงมันมาสองแก้วมึงใส่ใจหน่อยหำ
อุ้ย ครับครับขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้ย วาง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 
ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวผมสิ ปรับปรุงครับอันนี้ น้ำเปล่าครับ
เทน้ำให้ด้วยได้ไหม
ได้ครับ
เร็วๆหน่อย
อุ้ย ขอโทษขอโทษ หัวหน้าครับ
บ่เป็นหยังวะ บ่เป็นหยังก็ต้องว่าอย่างเดี๋ยวเราจัดการ
แก้วที่รักแก้วสุดๆเรื่องชั่วๆดีถนัดนักดีนักแล
โทษทีนะพอดีว่ามือมันลื่นอ่ะน้ำก็เลยหก
เครียดวะ เฮ็ดซะมีเครียดวะ ตัวจำใส่สมองด้วยนะ จำใส่เอ่ออะไรนะเซลล์สมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ของตัว ว่าตัวว่ามีสิทธิ์มาเหือพวกเขาอะ ตัวจะไม่เห็นหน้าตึงใส่เขาโอเควะ มือใดที่เขามาประจำการอยู่นี่นะมือใดที่เขามาเป็นผู้จัดการร้านอยู่เนี่ย เขาสามารถ กดน้ำที่ชักโครกกดตัวลงไปเลยเขาเคลียร์ตัวจากร้านได้อะ ใจ
ที่รักเขาเก่งมาก
เรื่องชั่วๆนี่ถนัดดีนักแหละ
อิหยังนี่ครับท่านประธาน ท่านประธานคือให้คนพวกนี้ดูถูกครับ
เดี๋ยวบ่เป็นหยังบ่บ่เป็นหยังสร้างมันเถอะเดี๋ยวเขาจัดการเอาไปหยัง
บ่เป็นหยังได้จั่งใดครับ หมู่เจ้าฮู้บ่นี่คือท่านประธานบริษัท
ฮะ ประธานบริษัท
แม่นครับ
สร้างมันเถอะ เดี๋ยวเขาจัดการเองมอส
บ่บ่ได้ครับจัดการเองบ่ได้ครับ หมู่เจ้าฮู้บ่นี่ท่านประธานมาตรวจสาขาเฮานี่ หมู่เจ้ามาดูถูกท่านประธานจั่งซี้ได้จั่งใด
ไม่ ไม่นะ No
มันบ่แม่นแล้วเดะครับ
นี่บุญ เธอเป็นประธานบริษัทเหรอ
สั่งมันเถอะมอดดีแล้วล่ะ อย่างน้อยมื้อนี้ก็เฮ็ดให้เราเห็นว่า คนแบบนี้ เราบ่ควรที่สิเอามาร่วมงาน บ่ควรที่สิเอามาเป็นบุคลากรในองค์กร เพราะเขาเห็นแก่ตัว ไม่ให้เกียรติคนอื่น แล้วตัวเองจะมีเกียรติได้ยังไง ดีคือกัน บริษัทหรือองค์กรหรือคาเฟ่ของเราสิบ่ต้องมีหัวหน้าแบบผู้ชายคนนี้ เขาได้ฮู้ธาตุแท้แล้ว เขาบ่สมควรที่สิได้ มาอยู่ณจุดนี้ และบ่สมควรที่จะมาเป็นผู้จัดการ ร้านคาเฟ่ของเรา ตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไป โตอย่ามาให้เฮาเห็นอีกจักเทื่อเฮาไล่โตออก
ประธานครับ ท่านประธานครับ
บุญ
ท่านประธานครับ
บุญ
บุญ
โอ้ยเธอทำไมทำแบบนี้อ่ะ เธอโดนไล่ออกแล้วเนี่ย แล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้เนี่ยอู้